ไหนตัดตรงไหน
จะตัดตรงนี้
ตัดนิ้วเลยไหม ตัดนิ้วตรงนี้เลยนะเนี่ยตัดตรงนี้ไปเลย ไม่ตัดข้อนี้ไปเลยอ่ะจะได้ไม่ต้องมีเล็บให้ตัดอีกเอาไหมโอเคไหม
เอา โอเค
เอานี้ตัดเลือดไหลเลยนะ
ไม่ตัดได้ไหม
นี่ไงตัดข้อนี้ออกไปเลย
ไม
ตัดแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยทำเงี้ย
่
ตัดแล้วเป็นอย่างเงี้ย เอาไหม
ไม่เอาเจ็บ
ก็ จะได้ไม่ต้องเล็บหักอีกไงโอเคไหม โอเคไหม
เอานี้ก่อนอยากตัดเล็บป้า
ก็มามิตัดออกไปเลยไง
ไม่ตัดเนี่ยตัดเล็บก่อน
ตัดตรงนี้เลย
ไม่ อยากตัดตรงนี้
ไหนตัดตรงไหนชี้สิ
ชี้
ตัดตรงนี้อ่ะ
ไม่ตัดตรงนี้
ตัดตรงนี้แล้วมันเป็นไรอ่ะ
มัน ไม่ใส่โซ่ไง
ทำไมเล็บมันหักบ่อยอ่ะลูก มันไม่ตัดไม่ได้เลยนะเนี่ย เจ็บไหม ตัดตรงนี้ไหมเนี่ย
ไม่ตัด
แล้วเป็นไงถ้าตัดตรงนั้นมันเป็นไง
มันเป็นอย่างนี้มัน เลือดไหลโซ่ลอย
อ๋อ